ทำดี ทำยังไงถึงจะได้ดี บางคนก็บอกว่า ทำดีมาเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้รู้สึกว่าท้อ เพราะว่าทำดีแล้วไม่เห็นได้ดี เราต้องกลับย้อนมาคิดหาตัวเก่าว่า สิ่งที่เราทำดีนั้น เราเคยได้ตรวจสอบความดีของเราหรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้น เราไม่เคยตรวจสอบเลยว่า สิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องหรือไม่ ถูกต้องตามธรรมหรือไม่ หรือไม่ว่าเราทำสิ่งนั้น เพราะว่ามันถูกต้องตามใจตัวเอง ไม่ได้ถูกต้องตามธรรม หรือเราอาจจะมองเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีก็เลยทำ โดยไม่คำนึงถึงว่ามันถูกต้องตามธรรมหรือเปล่า คนส่วนใหญ่บอกว่าทำดียังไม่เห็นได้ดีเลย เพราะว่าเราทำดียังไม่ถึงพร้อม แล้วจะเรียกร้องให้ถึงดีเป็นไปไม่ได้ ดูผลออกมา เรายังไม่แฮปปี้ ยังไม่ถูกใจ เราลืมไปว่าเราทำดียังไม่ถึงพร้อมต่างหาก เปรียบเสมือนกับว่า เรา หุงข้าว ใส่ถ่านแค่2ก้อน แล้วจะให้ข้าวมันเดือดมันสุกเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเราทำดีต้องทำดีให้ถึงพร้อม ถึงจะเกิดสัปปายะ จึงจะเกิดอานิสงส์ที่แท้จริงได้